สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็จะมาสรุปผลหวยลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋า หวยลาวพัฒนาผลออกนะคะ พี่น้องจ๋า 6 ตัวเนาะ 02 95 75 นะคะ 02 ก็คือล่างของ 6 ตัวนะคะ 95 ก็คือล่างของ 4 ตัวนะคะ ส่วน 3 ตัวก็คือ 575 นะคะ มาดูของน้องหวึงนะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงให้เด่นไปที่ 9 เนาะ เด่นไปที่ 9 นะคะ พี่น้องจ๋า 9 มานะคะ 9 มาล่างนะคะ พี่น้องจ๋า ล่างของ 4 ตัวเนาะ 95 เข้าตรงๆ นะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ คือขีดสีแดงไว้เนาะ อันนี้ก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋า เข้าล่างของ 4 ตัวนะคะ ส่วน 02 นะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงเข้าตัวที่ชอบด้วยนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าล่างทั้ง 2 ตัวเลยเนาะ ส่วนบนนะคะ 575 75 น้องหวึงไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันก็มาแค่ 5 อันนี้ 02 20 ของ 6 ตัวนะคะ แล้วก็ 95 ก็มีนะคะในนี้ รูด 0 นะคะ พี่น้องจ๋า ท่านที่เล่น 6 ตัวเนาะ รูด 0 ก็มานะคะ ก็ยินดีกับท่านที่ตามสูตรนี้ของน้องหวึงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ยินดีด้วยนะคะ เข้าตรงๆ เลยทั้งสองเลยนะคะ ก็เข้าไปล่างของ 6 ตัวนะคะ น้องหวึงเข้าตัวกลับเนาะ 20 มี 20 นะคะ ออก 02 ส่วนล่าง 95 นะคะ เข้าตรงๆ นะคะ ตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ดีใจหลายค่ะ พี่น้องจ๋า ส่วนคอมเมนต์นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าพี่ที่ชื่อซัมซุง ซัมซุงดูอยู่ น้องหวึงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะ เห็นเด้งมานะคะ พี่น้องจ๋า กำลังจะเข้าไปตอบ แต่ว่าหาคอมเมนต์นั้นไม่เจออีกค่ะ พี่ขา ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ แต่ว่าน้องหวึงได้อ่านนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่มากๆ เลยนะคะ ที่ใช้ชื่อว่าซัมซุง ซัมซุงเนาะ ก็ต้องขอบพระคุณมากนะคะ พี่จ๋า ตามน้องหวึงทุกคลิปเนาะ สำหรับชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็เข้าไปที่ 2 คู่นะคะ ล่างของ 6 ตัวแล้วก็ล่างของ 4 ตัวนะคะ ส่วนสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวที่น้องหวึงบอกว่าน้องหวึงชอบ 0 กับ 9 นะคะ แต่ตัดสินใจที่จะรูด 0 นะคะ พี่น้องจ๋า เอา 9 ไปเจาะเนาะ 0 ก็มาของ 6 ตัวนะคะ ตัวที่น้องหวึงเน้นนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เข้าไป ล่างของ 6 ตัวเนาะ ส่วน 3 ตัวนี่บ่ใกล้เลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ส่วน 3 ตัวนี่ไม่ใกล้เลยเนาะ บางท่านที่น้องหวึ่งบอกว่า ใครชอบ 0 ก็รูด 0 ตามน้องหวึ่ง แต่ถ้าใครชอบ 9 ให้รูด 9 นะคะ พี่น้องจ๋า 9 มาล่างของ 4 ตัวจริงๆ ด้วย นี่แหละถ้าเป็นสองจิตสองใจ ชอบทั้งสองตัว ตัวที่น้องหวึ่งเลือกมาน่ะ ผิดตลอดเลยพี่น้องจ๋า แต่ก็ยังดีไปเข้าของ 6 ตัวเนาะ แต่บางพื้นที่ก็ไม่ได้เล่น 6 ตัวเนาะ ส่วนมากก็เล่น 4 ตัวนะคะ ถ้าบางท่านก็เอาไปรูดนี้ได้นะคะ พี่น้องจ๋า นี่ละ รักพี่เสียดายน้อง พี่น้องจ๋า เลือกผิดจ่อยบาดนี้ สองงวดแล้วถ้าเลือกผิดแบบนี้นี่ ก็ยินดีกับท่านที่ตามคลิปของน้องหวึงด้วยนะคะ เพราะว่าน้องหวึงก็ลงแค่ 2 สูตรเนาะ มีสูตรเม็ดเดียวกับชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า ใครดวงดีมั่งพูดคุยทักทายบอกน้องหวึงด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันอีกนะคะ ส่วนคอมเมนต์ที่น้องหวึงยังไม่ได้ตอบ บางคอมเมนต์น้องหวึงไม่เห็นนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ เหมือนอย่างวันนี้เห็นเด้งมา น้องหวึงกำลังจะเข้าไปตอบ แต่หาไม่เจอนะคะ พี่น้องจ๋า แต่จำชื่อได้นะ เป็นพี่ของพี่ที่เขียนว่าซัมซุง ซัมซุงนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษพี่ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้น้องหวึงก็มาสรุปอย่างเดียวนะคะ ก็ยินดีกับท่านที่ตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋า บางท่านก็อาจจะหาคลิปไม่เจอเนาะ เพราะว่าน้องหวึงมันชนกันหลายอย่าง ทั้งไทย ฮานอย ลาว วันนี้น้องหวึงก็เลยรีบลงลาวให้นะคะ บางท่านก็แชทมาบอกว่าหาคลิปไม่เจอนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ลงให้เร็วไปก็หาไม่เจอนะคะ คลิปนี้ก็มาสรุปอย่างเดียวนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ